ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฮอดรอบที่ยายบลจะส่งของเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดตัวเนาะค่ะเนาะหนึ่งสองสาม หกเจ็ดตัวเนาะค่ะ เป็น ขั้นตรงข้างเดียว ค้อนบนสองแล้วก็ ขั้นตรงสองข้างอีกตัวหนึ่งแล้วก็กระโจมเนาะค่ะ ตัวนี้เป็น ขั้นตรง ขั้นตรงข้างเดียวไม้ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เป็นไม้ธรรมดาแต่ว่าก็งามอยู่นะคะ สองตัวนี้เป็นไม้ประดู่เนาะค่ะ ค้อนบนไม้ประดู่ แต่ว่าลวดลายไม้มันก็ชัดกว่ากันเนาะค่ะเนาะระหว่าง ไม้ธรรมดากับ ไม้ประดู่มันก็ต่างกันอยู่เนาะค่ะ ลวดลายมันสิชัดกว่ากัน เป็นค้อนบนค่ะ ตัวนี้เป็น ค้อนบนประตูรางเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นขอประตูราง ยายบลก็เฮ็ดให้เนาะค่ะ ตัวนี้เป็นตัวประตูข้าง ปกติที่ยายบลเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ก็ ก็สิมีบ้างเป็นบางคนที่ลูกค้าเพิ่นสั่งมาพิเศษว่าเอาประตูราง ยายบลก็เฮ็ดให้เนาะค่ะแต่ว่าธรรมดาแล้วก็เฮ็ดประตูทางข้าง แล้วก็มี ขั้นตรง ขั้นตรงสองข้าง ทรงกลมเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่ง ค่ะแล้วก็มีกระโจมเนาะค่ะเนาะ กระโจมสามสิบห้าเส้นกับสามสิบเส้นนะคะตัวนี้สามสิบเส้น กระโจมบ่มีอกเนาะค่ะเนาะ สามสิบเส้น สองตัวนี้เป็นกรงสามสิบห้าลูกค้าสั่งพิเศษ กรงสามสิบห้านะคะ ปกติแล้วยายบลก็สิเฮ็ดอยู่ มีอยู่สองขนาด สามสิบเส้นกับสี่สิบเส้นเนาะค่ะสำหรับกระโจม แต่อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งพิเศษเป็นลูกค้าเก่าที่เคย สั่งไปแล้วเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาเอาอีกรอบนี้เอาสองตัวไปเลยเนาะค่ะ ตัวนี้สามสิบเส้นนะคะปกติที่ยายบลเฮ็ด แบบบ่มีอกเนาะค่ะ เอาใส่นกต่อดินเนาะค่ะนะถือไปต่อ น้อยๆเบาๆค่ะ นี่สำหรับคนที่ชอบ เพิ่นย้านหางนกเพิ่นหักเนาะค่ะเพิ่นก็อยากได้ใหญ่จักหน่อยแบบว่า เอาสามสิบห้าเซนยายบลก็เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ค่ะรอบนี้ก็ มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่า แต่ละรอบแต่ละรอบก็จะเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ายายบลเฮ็ดเพนียดแบบใดบ้าง ตัวนี้เป็น ท่านตรงเนาะค่ะ แต่ว่าขอเป็นไอ้ใส่ค้อนแบบนี้เนาะค้อนซุปแบบนี้ บ่แม่นค้อนตั้งคือยายบลเฮ็ดประจำซุเที่ยปกติเราจะเฮ็ดเป็นแบบตั้งแบบนี้เนาะค่ะ ตั้งแบบนี้คือจั่ง ทางตรงของข้างนี้เนาะค่ะแต่ว่าลูกค้าเพิ่น ขอพิเศษนี่คือกันล่ะนี่ค่ะ เอาทรงนี้ ช่างก็จัดให้เนาะค่ะเนาะบอกได้ค่ะมื้อใดมื้อ ใดจะสั่งของก็ บอกแต่มื้อแรกเลยเนาะค่ะว่าเอาแบบใดทรงใดเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะที่ ติดตามยายบลแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ สั่งเพนียดนำยายบลไป ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่เนาะค่ะประมาณนี้แหละค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ